ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อศรีรักแก้วมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อรักค่ะ มาจากตัวจ่ายเขื่อนอุบลรัตน์นะคะสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพนะคะ หรือเป็นสมาชิกเก่า คืออยากจะบอกว่าค่าสมาชิกเนี่ยหักแต่ละเดือนเนี่ยเพียงน้อยนิด แต่สิ่งที่คุณได้มันมากกว่า เพียงแค่ว่าถ้าจะเห็นตัวอย่างจากสิ่งที่สหภาพทำเราเชื่อว่าผลงานที่สหภาพทำมันทำให้คุณต้องมาเปลี่ยนใจเป็นสมาชิกกับเพียงแค่หากค่าสมาชิกแค่ สิบห้า บาท เชื่อว่าถ้าน้องๆที่เข้าใหม่ คงคิดว่ามันไม่มากเกินไปสำหรับสิ่งที่น้องๆเขาจะได้กลับคืนไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสมหมายนิยมไร่ครับจากกองโรงไฟฟ้าพลังน้ำโทษฮะจากกองไฟฟ้ากองโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินครับชื่อเล่นชื่อเอครับผมพร้อมแล้วครับคุณพร้อมหรือยังครับที่จะเป็นสมาชิก
สวัสดีค่ะ ชื่อมนฤดีพรหมดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ เอออยู่แผนกบัญชีและการเงินเขื่อนสิรินธรค่ะ จังหวัดอุบลค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพนักงานทุกท่านให้มาสมัครเป็นสมาชิกสรกฟผเพื่อเป็นหนึ่งเดียวให้องค์กรเจริญยิ่งใหญ่ต่อไปค่ะ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ มนตรีพรแก้วนะครับ หรือเรียกสั้นว่า เอ พยาบาลปริญญาระดับ สี่ สังกัดกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับ สถานพยาบาลเขื่อนสิรินธรนั่นเองนะครับ เพื่อความมั่นคงและเข้มแข็งของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือสรกฟผนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่าน คนรุ่นใหม่ทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสหภาพแรงงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทย และเราจะรอคุณครับเชิญครับไชโย
เอ๊ ยอดยอด